กราบนมัสการปู่
มันจะได้
โอ้ยเมื่อวานนี่ปู่อัดคลิปปู่แล้ว หลงลบซะแล้วล่ะปู่บาดนี้
ลบหมดเลย
ลบหมดเลย ก็เลยสิมาขอใหม่แล้วปู่ เอาคือไอแท้ปู่บ่สบายบ่ครับผม
ธรรมดาเองนะมันเย็นแห้ง
เอาหนาวอยู่บ่
หนาวบ่อยู่บ้าน
หนาวบ่ทางพุ่น
โอ้ยหนาวเย็นแห้งนำ
ทางที่กำลังเริ่มสิอุ่นขึ้นมาอากาศพอดีพอดีแม่ปู่
เขียนไว้เมื่อวานอยู่นี่เดี๋ยวเอานี่ เอาสามตัวก่อนเด้อ
ผมหาเบิ่งอยู่
เห็นอยู่บ่
ครับ
เงิน เห็นบ่
จังว่าเมื่อวานนี่กำลังว่าสิลงคลิปบัดนี้มันคลิปหลายหลายมันอ่างโทรศัพท์ เอ้าหลงลบหางปู่แล้วบาดนี้ว่าเลยบ่ได้ลงคลิปก็เลยสิมาขอ มาเว้าให้ปู่เว้าอัดคลิปใหม่ให้ปู่ส่วยไปจั่งใดปู่ส่วยสิให้ได้ให้มื้อใดครับผม
ผู้ช่วยก็ยินเขาๆแล้วล่ะ แล้วบอก
ครับ
เขาให้มา มันหนึ่งไม่ศูนย์นี่04แล้วอ่ะ104แล้วอ่ะ เด็กเราตัวเดียวเราบอกตัวเดียวเองคนนี้
104 ที่ปู่ ที่
104ก็10กับ14แล้วอ่ะ
104 10กับ14
เออเด็กผู้สวยไม่เท่านั้นเองแล้ว
เดี๋ยวขอเขียนเลขปู่ส่วยนำก่อนปู่ มื้อวานนี่บ่ทันได้เนาะ
เด็กผู้สวยนั่นมีสอง คู่เดียวแหละมีเด็กสองตัวสองหาง
ครับ
แต่ว่าศูนย์มาแน่นอนในหัวนี้เนาะ
ของปู่ส่วยศูนย์มาแน่นอนมันบ่ครับผม
ศูนย์ เต็มเต็มแล้วแล้วก็พอดีเลขสมาธิกับมันก็มีศูนย์เลย
ครับ
มาเขียนไว้ เลขเรา104
ปู่ส่วย
เลขเรา แล้วหาย10กับ14แบบนี้
ปู่ส่วย
440หันตัวเลขเรามีสี่คู่หันตัว
104ที่ปู่
104ก็10แล้วก็14ก็40ท่านตัวเลขเรา
10ขยายออกเนาะ
ขยายออก เวลามันออกมาบ่ถึงที่ได้
14 04 มื้อวานนี้บ่ทันได้ของปู่ส่วย พอดีคลิปก็เลยหายไปหลงลบ เช้านี้ก็เลยมาขอจากปู่ใหม่สันเช้าแล้วบ่ล่ะปู่มัน10 โมงแล้วเดะล่ะเนาะ
ใส่บาตรโยมก็ยังกินเป็นตรงนั้นใส่บาตร
ครับ
จุดธูปจุดมื้อแลงว่า มันจุดน้ำมื้อเช้าจุดน้ำมื้อแลงว่ามันพระใหญ่ได้มื้อนี้
โอ้มื้อนี้วันพระใหญ่พอดีตัวแล้วเนาะปู่เนาะ
วันมาฆะได้มื้อวันมาฆะได้มื้อแลงเขาก็ออกมาเวียนเทียน
วันมา วันเพ็ญเดือน
มื้อแลงโยมก็ออกมาเวียนเทียนที่มื้อแลงเต็มที่
โอ้ ทางที่แม่ออกมาเวียนเทียนหลายบ่ปู่
เต็มศาลาแล้วมื้อแลงมื้อเช้ายังเต็มนี่ใส่บาตรมื้อเช้า
โอ้แต่ว่าทางพี่บ่ค่อยหลายปานใดเดะปู่
ใส่บาตรเต็มศาลาใหญ่เลยนี่คน
เป็นวันพระพอดี อยู่ทางพี่ก็เป็นบุญเดือนสี่พอดีปู่บุญเดือนสี่อยู่วัดพระแท่นนี่ล่ะ
วันพระ หมู่เขาอุบลธรรมาก็ไปมาเมื่อวานนี้บุญเขากลุ่มเขาใหญ่เขานะ
โอ้ครับ
บุญประจำปีเขา ไปซอยเพิ่นมาเมื่อวาน
ครับ
ซอยเพิ่นมาซอย10,000มื้อนั้นเลยไปซอยเพิ่นลบคืน
อืม มันเป็นสายเนาะ
เว ลาเพิ่นมีงานก็ไปซอยเพิ่นเวลาเฮามีงานเพิ่นก็มาให้
โอ้ครับ มันเป็นสายของอัน
สายบุญถึงกันและกันนะ
ครับ
เวลาวัดอาตมามีบุญมีหยังเราก็เป็น สายบุญพระโยมพระหยังมาให้
ครับปู่ขอถามนะปู่
ว่าเรา
ปู่ขออนุญาตถามนะปู่ ศาลแม่ฮันนี่นี่อยู่จังหวัดใดปู่
อยู่ อันนี้ศรีเกตอุบล
อยู่ศรีสะเกษบ่ครับ
สายศรีเกตสายศรีเกตอุบล
สายศรีสะเกษอุบลอยู่จังหวัดใดแท้ๆนี่ปู่
อยู่ศรีเกตขึ้นศรีเกต
ขึ้นศรีสะเกษเนาะปู่เนาะ
ขึ้นศรีเกตอยู่กิโลที่6ที่7นี่แหละ
จังหวัด จังหวัดศรีสะเกษแม่ฮันนี่เนาะปู่
โมงที่13นี่ตัวเขาสิมา
13บ่ปู่
13 16นี่ ออกข่าวอยู่ตัว บ่มีหยังคนรถบ่มีหม้องจอดอีกดอก
วันที่ ป้าเฮ็ดจั่งใดล่ะปู่อยู่ใกล้ปู่สิไปบ่ปู่นั่น
ถ้าเบิ่งถ้ามีรถโยมสิไปบ่โยมไปก็ไปนำเขา ไปก็บ่มีหม้องเข้าดอกบ่มีหม้องจอดรถคือนี่วางสุดก่อนก็ยังบ่มี ขนาดแต่รถแห่มาก็หางเครื่องบ่มาแต่รถแห่ก็ร้อง2-3คนก็ยัง รถติดตั้ง5-6 กิโลพุ่นเนาะ
อืม
รถจอดนี่ บัดรถแห่รถหยังมาแล้วมาคนยังเขาจองแน่นฟ้าไปถ่าอยู่แซวซะอันติ นี่หม้องเข้าดอก
ครับ
คือวงดนตรีแหละเนาะวงดนตรีเขาบอกว่าหม้องเข้าได้คืนละแสนนี่นั่นได้คืนละ
อืม
มื้อคืนเด้ตั้ง400,000เกือบ500,000มาได้
อืม
โอ้มันดังครับ
ดังเลยเนาะ ดังเลยเนาะปู่
เล็กน้อยน้อยลงมาก็เล่นคือเล็กน้อย
อัน คือจังว่าเป็นแม่ฮั่นนี่มาเกิดอีหลีบ่ปู่แม่นอยู่บ่
เออก็ วิจารณ์วิจัยคนเฮาเนาะ
วิจัยติ
เออแต่เขาเอาคลิปให้นั่นอีนั่นมันอยู่ทางใต้รถเขาถ่ายรถที่พ่อเขามอบให้มือนั่นนะ
มัน
ลงเขาไปเบิ่งคลิปอหย่างคลิปที่เขาเห็นนางอยู่ทางหน้ารถ ก็โตเพิ่นนั่นแหล้วลูก
อืม
นี่ที่ลูกเขาถ่ายมันติดนะ
ครับ
แต่อีนั่นมันอยู่ทางใต้ที่นักร้องอะอีผู้หญิงนั่นมันอยู่ทางหน้ารถ
โอ้น้องอุ๋งอิ๋งนั่นติ
มันเป็นภาพอันนี้ภาพติดกล้องมานะ
ครับ
คนหาเบิ่งมีต้องให้เบิ่งอยู่เขาออกเลย ก็โตเล่าแล้วก็ลูกเล่า
โอ้
แล้วพระอาจารย์ง่ายๆคนก็เว้าอยู่คนนั้นมันกลับศาสนะ
กลับศาสตร์ติ มาเกิดก็แล้วกันเนาะปู่เนาะ
เอออีนั่นมันก็ดัง16 ปีคือกันเนาะทันทีเขาก็ดังมันมาเล่นอยู่ปางกูมันหลบอ่ะขามันหลบมันรถขวม
ครับ
เขาจึงได้สร้างศาล
อืม
มันมีประวัตินะอีนี่มันตายแล้วก็ไม่มีประวัติ พวกใดที่ไปยุ่งเกี่ยวกับศพมันนี่ตายหมดมันเอาหมด มันเพี้ยนขนาดกลางคืนกลางค่ำขี่รถไปวงเล็กตีตั้ง ซึมซึมอยู่แล้วมันสารหมดไปบ่มีอย่างเลย
โอ้
ก็แล้วพิญหาร
ครับอภินิหารเนาะปู่เนาะ
แต่ผู้บ่เห็นเขาก็บ่ทันเชื่อแหละ
ครับ
ของจังซี่มันก็แล้วแต่ คนของเฮาดอกคือบ่คือกันนะ
อา เป็นความเชื่อเนาะปู่เนาะ
เห็นคนกับช้างก็มาตัวมื้อ
ครับ
บ้านก็เห็นคนกับช้างมาดู
เขาเจ้าอยู่ใกล้
คนกับช้างก็สิเข้ามานี่
เขาเจ้าอยู่
มือมาแล้วก็มาอีกสิ
ครับ เขาเจ้าอยู่
มาโทรไปหาเราถึงเลขเขาอยู่ที่แต่เราบ่นำก็เลยแต่มาขี้ข้านโทรไปหา
ครับ
วัง
<coughs> เอา
630
ปู่ข้าน้อยขอทวนตัวเลขปู่เด้อครับได้เขียนไว้อยู่นี่
อ่า อ่า
เลขปู่เสือเมื่อวานนี้นะครับอัดจีปูแล้วหลงลบนะครับมื้อนี้เช้านี้ก็เลยมาขอแนวทางจากปู่ใหม่นะครับ <coughs> ซึ่ง <coughs> โอ้ย ซึ่งสามตัวบน มี
570มีอยู่บ่อยู่
570ปูมีอยู่
46 496
496
แล้วก็
8
6685
865นี่ปูอยู่นี่
6 ลืม665 865เลขรถนี่นะ
8 865
ตัวนี้เลขรถ
ซับ สามคู่นี่บ่ปู
สามคู่
ครับ แล้วก็มาเพิ่มเติมของปู่ส่วยอีกเป็น104บ่ปู
04ตัวเดียวนั่นแหละของเรา
104นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ สำหรับสองตัว ปู่ก็ให้ตัดเลน04ของปู่ส่วยปู่เสืออยู่นำกัน กับ96 65 70 60 71จังสี่บ่ปู่
01ว่าเอา10ว่าเอาบ่
เอาอยู่ครับ01ของ
10
ปู่ส่วยนำ
14 10 14นี่
ครับ
ทั้งโตนี่เลขเล่า
ครับบัดนี้ล่างมี07 03 58กับ90แม่นบ่ปู่
เท่านั้นแหละ
ครับตัวเน้นปู่เน้นล่างตัวใดล่ะปู่
เน้นไปแล้วก็เอาหันมาเห็นบ่ขีดไว้บ่
เริ่มขีด
เน้นลักเกตนั่นเกตศูนย์ครับมันนี่90ก็เน้นไปให้ว่างั้น
เอาครับ แสดงว่าปู่เน้นให้7007เนาะปู่เนาะ
ตัวเดียวนั่นแหละตัวมักแห้งนั่น
ครับสำหรับเลขปู่ส่วยก็ได้มาแล้วครบแล้วนะครับ มื้อนี้ได้ครบแล้วเมื่อวานได้บ่ครบบาดนี้ปู่ส่วย เน้นมาให้แล้วนะครับ104 10 14 04เนาะปู่เนาะ
เออเลขเล่าแค่สี่คู่แล้วประเด็นดอกเลขเล่าน่ะ
ครับ
เลขเล่าเล่นบนล่างได้
ครับเล่นบนล่างเลยเนาะปู่เนาะ
ผู้ เล่น บนล่างได้
ครับ เอากราบขอบพระคุณปู่หลายๆปู่ครับ
ขอเจริญพรให้ร่ำให้รวยเด้อ FC ทั้งหลายเพิ่งแล้วก็พิจารณากับของ บุญมีวาสนาก็ถึกแล้ว
ครับ
ขออนุโมทนาสาธุนำทุกคน
สาธุปู่กราบขอบพระคุณปู่หลายๆครับผม
สาธุให้รวยให้รวยโยม
ครับสาธุสาธุ